สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักนักเลงบอนทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ เมื่อวานเบิดชัยไม่ได้ถ่ายคลิปลง <laughs> เมื่อวานมีธุระนะครับ เข้าตัวจังหวัดออกบ้านตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายคงถ่ายคลิปให้ดู กลับมาก็มืดแล้วนะครับเนาะก็ เอ่อคิดถึงน้องๆบอนสีของผมมาก <laughs> เช้านี้ก็เลยมาเปิดดูสักหน่อย นี่ครับบอนบอนสีมงคลสยามนะครับ ต้นนี้ นี่มงคลสยามครับทุกท่านบอนป้ายเนาะ ใบทรงใบสวยมากนะครับ นี่ ออกแบบกลมๆจะกลมก็ไม่กลมนะครับ ก็ครึ่งครึ่งกลมๆ <laughs> หรือครึ่งวงกลม <laughs> ไม่น่าใช่นะครับเนาะผมก็ไม่ค่อยรู้ เอ่อเกี่ยวกับรายละเอียดบอนบอนบอนสีเยอะเท่าไหร่หรอกครับทุกท่าน ก็ฝากความหวังกับผมไว้ไม่ได้หรอก <laughs> เราดูบอนสีกันต่อนะครับนี่ อันนี้เป็นหลวงตาเมืองที่แยกหน่อนะครับบอนสีของผมสียังเพี้ยนอยู่เลยนะครับทุกท่าน ยังไม่กัดสีเต็มที่นะครับรู้สึกว่าสีก็ยังจะเพี้ยนอยู่ นี่ครับดู โอ้ต้นนี้สวยเนาะ นี่เป็นลูกไม้นะครับ นี่เป็นพรรัตนะดูครับสียังเพี้ยนอยู่เลยนี่ แล้วก็เก้าทับดูครับเก้าทับก็ยังเพี้ยนอยู่ อันนี้นี่เห็นชัดเลยนะครับวังสำราญจริงๆแล้วเขาด่างขาว แต่นี่ด่างเหลือง <laughs> อันนี้เขาเรียกสีเพี้ยนนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเขาด่างเหลืองนะจริงๆแล้วเขาด่างขาวนะครับนี่ ตอนอยู่กับเจ้าของเก่านี่ด่างขาว มาอยู่กับเบิดชัยนี่ด่างเหลือง เออเบิดชัยนี่แปลกเนาะทำสามารถเสกให้บอนสี เปลี่ยนสีได้นี่ <laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นล้อเล่นนะครับ นี่ก็เป็นลูกไม้นะครับลูกไม้ จุกจุกจิกจิกแต่ลูกไม้ต้นนี้นี่ดูแล้วมีแววนะครับทุกท่านเนี่ย สวยครับ สวยมาก สีชมพูนะครับเนาะ เป็นของฝักฝัก แม่ธาตุบางแก้วนะครับ อันนี้ก็เป็นพี่น้องเขานะครับก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ดูแล้วไม่น่าสวยนะครับไม่น่าสวย โอ้ดูโวคาโน่ต้นนี้ นี่ สวยมากนะครับโวคาโน่ก็ถ้าบอนที่มันใบด่างเยอะๆก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> ช้ำน้ำนะครับด่างเนาะใบด่างเยอะเขาก็จะช้ำน้ำนี่นี่เขาเรียกว่าด่างเยอะเกินไปแล้วล่ะโตช้านะครับบอน สวยก็จริงแต่โตช้านะครับด่างเยอะๆแบบเนี้ย อันนู้นก็อันนี้ก็เป็นสีเลิกงามสีเลิกงามก็เปลี่ยนสีมาอยู่กับผมก็เปลี่ยนสี นี่ครับสีเลิกงามมีสองต้น จริงๆแล้วเขาเหลืองชัดมากนะครับ แต่มาอยู่กับผมนี่กลมกลืนไปละกลมกลืน จะกลมกลืนเป็นสีเขียวไปละ <laughs> ก็ไม่เข้าใจนะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็เลี้ยงกันต่อไปเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้บ้าง เปิดฝั่งนี้บ้าง โอ้ โอ้มณีล้อมเพชรครับทุกท่านนี่ ผมก็ยังวนเวียนกับตู้นี้แหละเพราะว่าตู้นี้ผม เก็บบอนสายสะสมของผมไว้นะครับ นี่หลวงตาเมืองแผงเนาะ อันนี้มณีล้อมเพชร อันนี้เป็น หนึ่งในจักรวาล ก๊อปปี้ <laughs> หนึ่งในจักรวาลก๊อปปี้นะครับ จะบอกมันคือมันไม่ใช่หนึ่งในจักรวาลไงถ้าหนึ่งในจักรวาลนี้มันแพงมากนะครับ เป็นบอนสีที่แพงมาก อันนี้ผมไปได้มาเป็นลูกไม้เนาะก็เหมือนก๊อปปี้โชว์อะ <laughs> เหมือนพวกพี่เสกพี่เบิร์ดที่เขาก๊อปปี้กันอะอันนั้นประมาณนั้น <laughs> อ่ะ อันนี้เป็นศิลาหุ้มทองนะครับเกือบไม่รอดนะครับก็งอกใบใหม่มาละ ศิลาหุ้มทองหน้าแดงแป๊ดเลยนะครับ อ่าโวเคโนของเราก็ยังด่างดีเหมือนเดิม นี่ครับก็เป็นบอนสีที่เรามาดูมันมีความสุขครับทุกท่านเราดูบอนสีแบบนี้เนาะเอาละครับวันนี้ผมมี บอนสี เซตเทพมานะครับเนาะมีหนึ่งเซตนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับบอนสีเซตเทพนะครับ ก็จะแบ่งขายให้หนึ่งเซตเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับมาครับทุกท่านครับบอนสีเซตเทพของผม <laughs> มันก็ไม่ได้เทพอะไรหรอกแต่ผมว่าถ้าผมขายไปคือคุ้มอะครับเนาะ มีอยู่สี่ต้นนะครับสี่ต้น ต้นที่หนึ่งนะครับสีกาญจนาภิเษกนี่ กัดสีมาแล้วนะครับทุกท่านสีกาญจนานี่ครับ นี่เป็นบอน เป็นบอนป้ายอะ ใบกลมนะครับกัดสีชมพูนะครับสีชมพูตรงกลางเลย ชมพูแดงๆนะครับนี่สีกาญจนาต้นที่หนึ่งเนาะ ต้นที่สองครับรักเอ่ย นี่ ด่างมาแล้วด่างสวยมากด้วยรักเอ่ยนะครับใครยังไม่มี รักเอ่ยนี่ไม่ควรพลาดเซตเทพของผม <laughs> ต่อไปครับ ยอดมงกุฎด่างแล้วนะครับนี่ยอดมงกุฎด่าง นี่ครับยอดมงกุฎด่างนะครับ เซตเทพ ต้นสุดท้ายครับเศรษฐีพันล้านด่างสวยเลย นี่ ใครยังไม่มีนะครับสีต้นนี้นะครับใครยังไม่มี เอาไปเลยนะครับสีต้นนี้สามร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งให้เลยนะครับดูทุกท่าน <laughs> คุ้มแค่ไหนสามร้อยเก้าสิบสี่ต้นน่ะผมรวมส่งให้เลยนะครับอ่ะ เซตเทพของผมใครยังไม่มีนะครับ สวยๆเลยใครยังไม่มีรีบเลยนะครับมีเซตเดียว <laughs> เอาทำไมมันมีน้อยอะเบิร์ดก็มันมีแค่นี้แหละนะครับ อ่ะใครไวใครได้ทดสอบแฟนพันธุ์แท้ช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ มีแค่นี้นะครับเนาะสวยครับ เอาไปเลี้ยงนะครับแล้วก็ดูพัฒนาการของเขาเอานะครับนี่ครับด่างสวยรักเอ่ยสีกัญจนาก็ด่างแล้ว เศรษฐีพันล้านก็ด่างนะครับ เศรษฐีพันล้านก็ด่างยอดมงกุฎก็ด่างนะครับเอาไปครับสามร้อยเก้าสิบบาท ส่งฟรีไปเลยสี่ต้นเนี่ย ผมว่าใครยังไม่มีเอาไปเลยครับผม คุ้มนะครับ แค่รักเอ๋ยนี่ก็ต้นละสองร้อยห้าสิบแล้วนะนี่รวมๆกันก็โอ้โห ผมว่าคุ้มอะคุ้ม ผมไปดูไลฟ์สดรักเอ๋ยเขาก็ขายกันสองร้อยกว่าบาทแล้วนะ <laughs> อ่ะเอาไปแบ่งกันเลี้ยงนะครับเนาะ แบ่งกันเอาไปเป็นแม่พันธุ์นะครับนี่แหละครับ ชุดเซตเทพของผม <laughs> ใครไวใครได้นะครับมีแค่นี้นะครับมีชุดเดียว ก็เบิดชัยก็บอนสีมีน้อยนะครับดูครับมัน มันมีแต่บอนไม่สวยอ่ะเดี๋ยวถ้ามันสวยๆผมก็จะคัดขายให้ในราคาถูกๆนะครับคือผมทำเองนะครับ เดี๋ยวผมจะขายให้ถูกๆในราคาถูกๆนะครับเวลาผมทำเองเนาะ ส่วนอันนี้ก็มีแค่นี้แหละนะครับเนาะเอาละครับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ลากันไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ